ครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ
ให้เพิ่นพูด
ขออนุญาตเอาผ้าออกเนาะ ขออนุญาตเอาผ้าปิดจมูกออก
เอาหาไม่พอนะ
ทีนี้ก็ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็จะมาขอสูตรเด็ด เราก็จะเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเราได้รู้ หลักการวิธีใช้ยา แล้วก็ตัวยาสำคัญจะเป็นตัวไหน วันนี้มาอยู่กับพ่อสมุทรสารู้แล้วนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีพ่อครับ
ครับแล้วครับ
วันนี้อยากให้พ่อเนี่ยเล่าถึงเรื่อง ยาตำรับ หรือว่ายาเดี่ยวก็แล้วแต่พ่อจะ เผยแพร่องค์ความรู้พวกนี้ให้แก่ชาวบ้าน ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเชิญครับ
บอกใช้ว่าเล่าดีเนาะ
เว้าได้หมดเว้าโลด
บ่ได้หมด ครับมื้อนี้ผมก็ประทับใจเหลือเกินเห็นลูก <coughs> ผู้ประสิทธิ์ประสาทลูกน้องคนที่แรกผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ เป็นคนแรกเลยคือยาทุกอย่างผมมอบให้คนนี้เบิดซื้อแตงไทยนี่ล่ะหมอแตงไทยบอกให้เบิด มื้อนี้เอาจ้อๆ ปัจจุบันนี่ คนมันเกิด โรคไข้ นี่เขาเรียกว่าไข้โควิดคันสิเว้าตั้งแต่เก่าเรียกว่าไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดลงปอดเพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมได้นำตัวยามาสาธิตให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ฟังผู้เห็น ผู้เบิ่งในคลิปอยู่ขณะนี้ผมในฐานะเป็นอาจารย์ของแตงไทย อยากมาสาธิตขอสูตรนี้ให้เห็นเอาให้เป็นประจักษ์ เลย ปัจจุบันนี่ก็ยาโควิดนี่คือหยัง นี่เขาเรียกว่าฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรมันจะมีรสขม ขมจะบำรุงโลหิตเลยดี ไปบำรุงเลือดไป แก้ไขแก้หยังมันสิได้เบิด อันนี้เขาเรียกว่า หนานเฉาเหวย หนานเฉาเหวยก็มีรสขมคือกัน รสขมขมทั้งสองอย่างนี่ขมแต่อย่างมันสิไป แก้กับอาการเป็นไข้อาการหอบอาการหืดแล้วก็คนเลือดจางมันสิใส่ได้อันนี้ อันตัวที่อันเป็นตัวที่สอง คันสิเอาเป็นเครื่องกินอีกเขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าโกดหัวบัว โกดหัวบัวนี่ มันจะบำรุงหัวใจบำรุง <coughs> ธาตุเจริญอาหาร อันนี้เขาเรียกว่าโกดสอ โกดสอ โกดสอนี่บำรุงหัวใจกลิ่นหอม นี่หัวใจ อันนี้ <coughs> โกดขมเหลา นี่ล่ะโกดขมเหลา ทั้งสามสี่แนวนี้ ขันเอามาเฮ็ดแล้วมาใส่แคปซูลแล้ว ใส่แคปซูลจังซี่ เดี๋ยวมันสิมาเป็นยาจังซี่ นี่เฮ็ดนี่ครับ
ยาแก้ไข
เป็นยาแก้ไขนี่ใส่แคปซูลจังซี่ คันสมมติว่าคนขณะนี้กำลังเป็นไข้โควิดหรือไข้ทั่วไปไข้ขิ้งฮ้อนเหี่ยหัวฮ้อนก้นเย็น ไข้เรื้อรังไข้เป็นหวัดไข้อันนี้บ่เศร้าบ่ได้เรียกผู้น้อยผู้ใหญ่ คันอัดใส่แคปซูลนี้แล้วจังซี่มันสิเป็นยาจังซี่ยาทั้งหมดนี่2 3 4 5แนวใส่กันนี่ คันอัดแล้วมันจะเป็นแคปซูลเอามาใส่จังซี่ ขอวิธีใช้ก็กินคันเด็กน้อยมันก็สิกิน2เม็ด คันผู้ใหญ่ก็กิน3เม็ด หลังอาหารทุก3ชั่วโมง จะเห็นดีได้เป็นประจักษ์ ผมสิเขียนไว้นี่บอกว่าบ่ได้ว่าแก้โควิดที่คันว่าโควิดมันสิเป็นการแข่งรัฐบาลโพด ก็เรียกว่ายาแก้ไข มาแก้ไขอยู่เนี่ย มันเป็นว่าแก้ไข นี่ เป็นยาแก้ไข คันไอ้ท่านผู้มีเกียรติ
คันลงปอดกินได้บ่
พี่น้องลงปอดได้เบิดข้างว่าแต่ไข่ทุกชนิด ไข่ทุกชนิดได้กินเบิด คันว่าอยากซื้อ อันนี้นั้นเฉาเวย อันนี้กะ ฟ้าตะไลโจร อันนี้ก็โกดขมเหมาอันนี้ก็โกดหัวบัว เอาไปบดเอา มากินเทละแคปซูลเลยคือครั้งละหนึ่งซ้อน บ่ห้ามบ่หวงบ่หึงวิชาความรู้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทั่วไปผู้บังได้คลิปอยู่ขณะนี้เอาไปใส่เลยเห็ดเลยไม่ได้หึงหวงบ่ได้ห้ามเอาไปใส่เลย เอายาต้องแล้วเองมาขึ้นก่อน
บอกพ่อใหญ่บอกเบอร์โทรกันน่ะคันเขาบ่สามารถบดเขาต้มกินได้บ่
คันว่าสามารถว่ากระต้มกินเอานี่หนึ่งส่วน เอาอย่างนี้หนึ่งส่วน เอาโกดจุฬานี่หนึ่งส่วนเอาโกดหัวบัวโกดนี่หนึ่งส่วนเอามาต้มกินเลยก็ได้ใส่น้ำพอถ่วมยาต้มให้น้ำพอเดือดเดือดเนี่ยก็มาทานได้เลยกินได้เลย ใส่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้มีเกียรติผู้ฟังอยู่ผู้เบิ่งอยู่ขณะนี้สนใจ โทรมาถามได้ทุกเมื่อทุกเวลาถ้ามีอาการเจ็บการไข้อยู่ลักษณะเป็นไข้เป็นหวัดอยู่ทุกมื้อนี่ โรคโควิดนี่แต่ว่ามันคันสิเว้าแต่แบบตามธรรมดาแต่พอแต่แม่เฮาเรียกว่า เป็นไข้หวัดไข้หวัดลงปอด คันจามคันไอไปมันสิเข้าผู้บ้านนั่นเข้าเฮือนนั่นเฮือนนี่ แต่ก่อนเนี่ยผมไปน้ำพอ ไปผู้เฒ่าคันมันนี่เข้าเฮือนไหนเข้าเฮือนนั่น คือมันสิเป็นโรคทางอากาศเนี่ย คือคันสมมุติว่าเป็นเขาเขาเรียกว่ามันเขามันเป็นเพี้ย ไฟเพี้ยกระโดด มันเกิดอยู่ระหว่าง2 2 2 3 กิโลพอมันมีอากาศขึ้นมามันก็มาตามของเขามันจะเกิดแบบนี้เพราะฉะนั้นนั่นไอ้คนที่เกิดโควิดอยู่เสมอมันก็เกี่ยวกับอากาศเพราะฉะนั้นมันมีการปิดปากปิดไออย่างซี่ล่ะ นี่ครับคันผู้สนใจนั่นก็
คันเป็นนี่คือติดหมดเฮียนแล้วจังมันสิออกแม่นบ่
จังมันสิออก นั่นละต้นต้องแก้ผู้หนึ่งที่ทางรัฐบาลเฮ็ดอยู่ว่าให้ใส่นั่นอยู่เสมอครับย้อนอากาศมันเข้าทางอากาศ นี่ล่ะคันผู้ใดสนใจก็โทรมา อยากซื้อก็ได้สิส่งไปให้คันบ่อยากซื้อก็โทรมาถามได้ทุกเมื่อครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะบอกเขา
เบอร์โทร 087 237 3611
ชื่อจังไดล่ะ
ชื่อพ่อสมุทรสารุ สมุทรสารุเป็นอาจารย์ของหมอแตงไทยนี่ละ
ครับได้ฟังกันแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็คงเห็นแล้วตัวยา อันนี้ก็จะเป็นตำรับ พอใช้ดูคนที่ถูกกันกับเราเนี่ยกินแค่ 2-3 วันมันก็หาย แต่ละ ตัวที่หมอแตงเคยใช้แล้วได้ผลเนี่ย คือกินเข้าไป เดี๋ยวก็จมูกที่ไม่ได้กินเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาได้กิน ลิ้นไม่ได้รับรสเดี๋ยวก็ได้รับรสแค่วันสองวันก็จะค่อยๆดีขึ้นหรือพวกที่ลงปอดแล้วต้องกินยาที่มี ก็ต้องเพิ่มปริมาณเข้าไปนิดนึง มันก็จะช่วยถอนพิษที่เข้าไปอยู่ถึงปอดได้นะครับ กินถูกกินดีก็อย่าลืมบอกต่อกันนะครับ กินแล้วก็ถือวันถือยาช่วงให้เช้าเด้อพี่น้อง